ศรีสำราญเล่นก่อนนะ ฮะ ไอ้พยายพอใช้ไปใส่ก็บอกผ่าบ่อน ฮะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับไปกันต่อว่ากันใหม่ครับบอลคู่นี้ครับยกขึ้นมาก็พับมาเข้าถึงผู้รักษาประตูครับเอาละครับไปเล่นมาสั้นๆให้กับเพื่อนค่อยๆขยับขับเคลื่อนมาครับ
โอ้มา
บอลยังอยู่ที่เอาละครับโดนแย่งหมายเลข 9 ใส่ขวาพับเรี
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ยบร้อย เอาละเว้ยเอาละว่าขึ้นนำเป็น4-1แล้วจ้าเตอล่าเอาละครับแม่
จะพาพลาดมากันวะ เกิดพลาดมานี่4-1แล้วตอนนี้โอ้
ไปกันต่อว่ากันใหม่ครับบอลคู่นี้ครับ
กันหน่อยยังเข่ามันบ่
แล้วจังหวะนี้ยกไปเบาๆให้กับเพื่อนก็
ฮะ ฮะ กันหน่อยยังเข่ามันบ่
แทนเขาถึงผู้เล่นหมายเลข11ยกขึ้นมาให้กับเพื่อนโดยผู้เล่นหมายเลข9แล้วก็
ออก
ก็หลุดออกข้างไปครับบอลยังในทุ่มครับสำหรับทางด้านทีมงานของโรงเรียนหนองทุ่ม เอาละครับบอลยังได้ ทุ่มครับจังหวะนี้ โรงเรียนหนองทุ่มยกขึ้นมาให้กับเพื่อนจะพับมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูเคาะมาได้บอลยังได้ที่ผู้เล่นหมายเลข7จังหวะนี้ก็โดนบล็อกทางผู้เล่นหมายเลข10ครับออกค้างไปครับบอลยังในทุ่มโดยทางศรีสำราญจูเนียร์
ออก
โดยผู้เล่นหมายเลข11ทุ่มมาให้กับทางผู้เล่นหมายเลข9เราก็จังหวะนี้มองหาเพื่อนแล้วก็จากลากเลยแล้วก็จีมาโยกเข้าซ้ายแล้วก็พลิกกันทางขวามองหาเพื่อนแล้วจังหวะนี้ยังไม่ผ่านทางผู้เล่นหมายเลข5ทะแยงแทงออกมาก็ยังไม่ผ่านเจ้าโดใส่ซ้าย <laughs> บอลยังได้แต่ก็ยังไม่ผ่านทางหนองทุ่มหนองเอ๋ยหนองทุ่มมาในร่องแม่น้ำสีม่วงครับจังหวะนี้ปีนี้เอาละครับบอลยังได้ยังไม่ผ่านไอ้หนุ่ม หมายเลข7ยกขึ้นมาให้กับเพื่อนจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านทางผู้เล่นหมายเลข4แล้วก็จะยี่มายังได้หรือไม่ได้ยกขึ้นมาทะแยงแทงเข้ากลางมาให้กับเพื่อนแล้วก็ทะแยงแทงให้กับทางผู้เล่นหมายเลข3แล้วก็ ตีไปก็ยังไม่ผ่านทางผู้เล่นหมายเลข7เสียแล้วเจ้าแล้วก็พับมาจังหวะนี้พุทธศิลป์ไปได้เปรียบไปกันต่อว่ากันใหม่แล้วก็โยกเข้าขวาแล้วก็ใส่ขวาพับมาก็ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูเอาละครับมาจังหวะนี้แต่ก็ยังได้ที่โรงเรียนหนองทุ่มหรือไม่แล้วก็ผู้ตัดสินบอกว่าโอเคเป็นการเปิดปุ่มเข้าไปครับ
เอา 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 เฮ้ย
ชัดเจนครับไม่เป็นไรขอโทษขออภัยขอบใจมากไปกันต่อฮะเป็นลูกตั้งเตะครับน้องชาย โอเค ลูกฟาวครับฟรีคิกครับระยะนี้ครับ
ลูกเฝ้า
บอลยกขึ้นมาให้กับเพื่อนแต่ก็ยังไม่ผ่านทางศรีสำราญจูเนียร์
ออก
แล้วจังหวะนี้โดยผู้เล่นหมายเลข10ครับจิมออกข้างไปครับ เอาละครับทุ่มมาให้กับเพื่อนโดยผู้เล่นหมายเลข9ยกขึ้นมาอีกทีให้กับทางผู้เล่นมาแล้วครับเรียบร้อยเอาละครับแม่5-1นะครับทางศรีสำราญจูเนียร์ เอาละครับ เอาละครับนี่ส่งลูกฝรั่งลงไปแล้วครับนี่ของทางศรีสำราญจูเนียร์
ลูกฝรั่ง
และจังหวะนี้ยกขึ้นไป เอาละครับมองหาเพื่อนค่อยๆขยับขับเคลื่อนมาแล้วทางศรีสำราญจูเนียร์รักชโนยกขึ้นมาให้กับเพื่อนโดยผู้เล่นหมายเลข5ก็หลุดออกหลังไปครับ
ออกหลัง
กำลังหน่อยกำลังหน่อย
บอลยังอยู่ที่ผู้รักษาประตูครับจังหวะนี้ฮะบอลยังมาก็ยังไม่ผ่านทางผู้เล่นมาในกับสขวาพับมาก็ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับรับไว้อย่างสบายสบายแล้วก็จังหวะนี้ออกบอลมาให้กับเพื่อนก็ยังไม่ผ่านทางผู้เล่นหมายเลข7ครับเขี่ยออกข้างไปฮะเป็นบอลในทุ่มครับสำหรับทางด้านทีมงานของโรงเรียนบ้านหนองทุ่ม แล้วจังหวะนี้ทุ่มมาให้กับทางผู้เล่นหมายเลข5ยกตัดเข้ามาตีบอลย้อนกลับไปก็จะไม่ผ่านทางผู้เล่นหมายเลข11จังหวะนี้ก็หลุดออก ข้างไปครับบอลยังได้ทุ่มครับสำหรับทางด้านทีมงานของโรงเรียนบ้านหนองทุ่มเราก็ทุ่มมาจังหวะนี้ยังไม่ผ่านทางผู้เล่นหมายเลข11นี่น่าจะเป็นพี่ใหญ่ของทีมหรือไม่เราก็ชากรับด้วยซ้ายมีเติมขวามีแต่งแล้วก็ ตีมาแล้วก็จ่ายไปให้กับเพื่อนแล้วก็จังหวะนี้ใส่ขวาเรียบร้อยแตะแตะแตะนี่แน่ ไปกันต่อ เอาละครับไปกันต่อเล่นให้เต็มที่ครับน้องๆครับ1 ปีมี1 ครั้งองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสำราญครับ แล้วจังหวะนี้ยกขึ้นมาให้กับเพื่อนก็ยังไม่ผ่านทาง โดยผู้เล่นหมายเลข7เจ้านอยกเข้าขวาแล้วก็มีคันด้านซ้ายแล้วก็ใส่ซ้ายมาให้กับทางผู้เล่นหมายเลข5เอาละเว้ยเอาละวะลูกนี้ก็หลุดออกหลังไปครับ ไปกันต่อครับก็เป็นกำลังใจให้กับทางโรงเรียนบ้านเมืองทุ่มครับอย่าเพิ่งย่ออย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งห่ออย่าเพิ่งเหี่ยวครับ แล้วจังหวะนี้ยกขึ้นมาให้กับเพื่อน ค่อยๆขยับขับเคลื่อนมาก็ออกข้างไปครับจังหวะนี้ฮะ
ออก
แล้วก็ทุ่มมาโดยผู้เล่นมาแรงเส้นหนึ่งตีบอลย้อนกลับไปให้กับจาโน่แล้วก็ทะแยงแทงออกมาที่กราบซ้ายโยกย้ายสายสเอวมาจังหวะนี้แล้วก็จีไปทันหรือไม่ทันแล้วก็จับบอลยาวเสียแล้วเอาละครับบอลตัดแล้วโต้มาของทางน้องเอ๋ยน้องทุ่มสายมีเติมขวามีแต่งแล้วก็จีไปใช้กันแล้วก็ชักรักเลยแล้วก็ใส่ซ้ายเรียบ ร้อย เอาละครับตามมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องฮะ ลากกระชากลากไปตั้งแต่ครึ่งบริเวณสนามไม่มีใครเข้า
6-2
ไม่เข้าใจว่าศรีสำราญจูเนียร์จะปั้นน้องเมื่อสักครู่หรือไม่ <laughs> เอาละครับไปกันต่อครับจังหวะนี้ยกขึ้นมาก็พับเข้ามือผู้รักษาประตูครับเอาละครับบอลยังอยู่ที่ผู้รักษาประตูมองหาเพื่อนแล้วจังหวะนี้เอาไงดีวะเอาละครับยกขึ้นมาจังหวะนี้ที่ฝั่งซ้ายแล้วก็โยกกลับมาก็หลุดออกข้างไปเสียแล้ว
แม่นออกแล้วบ่
แหม
ฮะ
น้องนุ่งครับขยับออกหน่อยโอเค
ออกแล้วพุ่นออกแล้ว เล่น
แล้วก็จังหวะนี้เป็นลูกฟรีคิก ยกขึ้นไปแล้วก็จังหวะนี้ยังได้เราได้ยังขึงมอน360องศาตีบอลมาก็ยังไม่ผ่านทางผู้เล่นมาในชิ้นหนึ่งพับมาก็ หลุดออกหลังไปครับเป็นลูก คอร์เนอร์ครับของทางศรีสำราญจูเนียร์จังหวะฉลับเมื่อสักครู่ เอาละครับแม่ เอาละครับมัวแต่ชี้ไม่ได้มองบอลแล้วก็จังหวะนี้เอาละครับมองหาเพื่อนโดยผู้เล่นมาเลข11แล้วก็พับก็หลุดออกหลังไปครับเป็นลูกคอร์เนอร์อีกครั้งครับสำหรับทางด้านทางทีมงานของศรีสำราญจูเนียร์
แต่มุมคือว่าลูกคนเหนือนั่น
เราก็ยกขึ้นมาจังหวะนี้บอลยังเข้าทางให้กับทางผู้เล่นหมายเลข5ก็ใส่ขวามาก็ยังไม่ผ่านมาผู้รักษาประตูครับแล้วก็ออกบอลมาเร็วเลยเร็วครับจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านทางเซนเตอร์แบ็กยกขึ้นมายอดยังได้ที่ผู้เล่นหมายเลขอะไรลูกนี้ฝากมาให้กับทางผู้เล่นหมาย5โยกเข้าซ้ายแล้วมีการขวาแล้วก็ ใส่ขวาพับเรียบดังเยอะแม่ น่าเสียดายครับจังหวะเมื่อสักครู่ของทาง โรงเรียนบ้านหนองทุ่มแม่ จอมลากเหลืออยู่แล้วครับแม่ ขอบอลด้วยนะครับ เหนื่อยก็ออกมาพักกับน้องนุ่งฮะ เอาละครับยกขึ้นมาจังหวะนี้ยังได้ที่ผู้เล่นหมายเลข11ให้ยืนขวางทำไมวะถอยออกมาดีเอาละครับแม่บอลยังได้ที่หนองทุ่มฝากไม้กับทางผู้เล่นหมายเลข5เอาละเว้ยเอาละวะกระแทกบอลมาให้กับทางฝั่งซ้ายแล้วก็ แต่ก็ยังไม่ผ่านทางผู้เล่นหมายเลข7ครับสกัดออก ข้ามไปครับ เอาละครับแม่ บอลยังไม่ข้ามเส้นจังหวะนี้ออกบอลมายังไม่ผ่านทางทีมงานของโรงเรียนหนองทุ่มยกขึ้นมายังได้หรือไม่ได้บอลยังเสียเหลี่ยมของทางผู้เล่นหมายเลข5เอาละเว้ยเอาละว่าตีบอลมาก็ยังไม่ผ่านทางผู้เล่นหมายเลข5ทางหนองทุ่มเช่นเดียวกัน แม่
ออก
บอลยังได้ทุ่มครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเช็คอาการน้องสักครู่ครับ น่าจะไม่ไหวครับ
ผู้ใดไอ้คิวบ่ได้ผู้ใด
เจ็บแต่เก็บอาการ
ไอ้คิวบ่
เหลือจะเชื่อ
ไอ้คิวบ่เข้าเลย
เอาละครับไปกันต่อว่ากันใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ แล้วก็ทุ่มมาให้กับเพื่อนโดยผู้เล่นมาได้5 5 กับ 5จังหวะนี้ใครจะอยู่ใครจะไปแล้วก็ยังไม่ออกไปกันต่อว่ากันใหม่ครับจังหวะนี้ซ้ายมีเติมขวามีแต่งของทางศรีสำราญจูเนียร์แล้วก็โยกเข้าซ้ายแล้วก็บิดเข้าทางขวาแล้วก็พับมาโยกหลอกใส่เอวมาให้กับทางผู้เล่นหมายเลข11เอาละครับจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านทางผู้เล่นมาได้2เอาละเว้ยเอาละวะทะแยงแทงออกมาแล้วก็จี้ไปก็ยังไม่ผ่านทางผู้เล่นมาได้7เคลียร์ออกมาก็หลุดออกข้างไปครับ บอลยังได้ทุ่มครับสำหรับทางด้านทีมงานของโรงเรียนบ้านหนองทุ่มแล้วก็ทุ่มมาให้กับเพื่อนจังหวะนี้ค่อยๆขยับกับเพื่อนมามองหาเพื่อนแล้วแล้วก็ทะแยงแทงกับทางด้านซ้ายย้ายมาจังหวะนี้ได้หรือไม่ได้ยกออกมาให้กับทางผู้เล่นมาได้ค่ะแล้วซ้ายมีเติมขวามีแต่งยกเข้าซ้ายแล้วก็บิดเข้าทางขวาแท็บมาก็ลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่าโอเคฟาวเสียแล้ว ระยะนี้น่ารักน่าลุ้น ผู้รักษาประตูครับจะยิงหรือไม่น่าจะเป็นผู้รักษาประตู ยิงดี มีลุ้นแล้วก็จังหวะนี้ก็ลุดออกหลังไปครับแม่
คือมือโก้ยิงแบบนี้
ตัวยิงดี มันยังขามโก้ดีเหรอ มันยัง
นี่เก่งขาม
ขามข้านดีนะ เออไม่ได้มันยิง ขามข้านดี
ไอ้บอลมันมีบ่
เอาละครับ บอลเป็นลูกตั้งเตะจากเส้นประตูของศรีสำราญจูเนียร์ ตรงจุดด้วย เล่นสั้นๆมาให้กับเพื่อนเจ้าโน่ค่อยๆขยับขับเคลื่อนมาแล้วก็มองหาเพื่อนทะแยงแทงออกมาที่กลางสนามก็ยังไม่ผ่านทาง หนองทุ่มครับ บอลลั่นหลุดออกข้างไปเป็นบอลได้ทุ่มครับ ทางศรีสำราญจูเนียร์เราก็ทุ่มมาให้กับเพื่อนอย่างได้ที่นี่นะครับความแข็งแกร่งของผู้เล่นหมายเลข 9แม่ ขอลูกบอลด้วยครับ อยู่ฝั่ง โอเค น้องๆไปเก็บมาแล้ว มาเป็นลูกตั้งเต้ครับ ของทางด้าน โรงเรียนหนองทุ่ม โดยผู้รักษาประตูครับ เอาละครับยกมายังได้หรือไม่ก็บอลลั่นออกข้างไปครับ บอลทุ่มมาให้กับเพื่อนจังหวะนี้โยกหลอกใส่สะโพกหนึ่งจังหวะแล้วก็ฝากไม้กับทางผู้เล่นหมายเลข 9ยกขึ้นไปโดนศีรษะตัวเองหนึ่งครั้งเอาละครับจังหวะนี้ยังได้หรือไม่ได้ฝากมาให้กับทางผู้เล่นหมายเลข 11ของทางศรีสำราญจูเนียร์แล้วก็เอี้ยวตัวเข้ากลางจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านทางเซนเตอร์แบ็กโดยผู้เล่นผู้ตัดสินบอกว่า หมดเวลาครับจังหวะนี้ครับก็เป็นว่าทางศรี